ดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันตรีโกณมิติของผลบวกและผลต่างของจำนวนจริงหรือมุมนะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ โจทย์กำหนดให้ว่ามุม A มากกว่าพายสองและน้อยกว่าพาย แสดงว่าตกอยู่ใน quadrant ที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะวาดรูปกันใน quadrant สองค่ะ สำหรับมุม B โจทย์ให้ว่ามากกว่าพายและน้อยกว่าสามพายสองก็คือตกใน quadrant ที่สามนะคะ เราก็จะวาดรูปกันใน quadrant สามค่ะ จะวาดใน quadrant ไหนก็ตามนะคะ แต่จะต้องดึงเส้นตั้งฉากให้มาตั้งฉากกับแกน x เสมอนะคะ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ว่า ไซน์ของมุม A เท่ากับเศษสี่ส่วนห้านะคะ ไซน์ก็คืออัตราส่วนด้านข้ามส่วนฉากค่ะ ข้ามคือข้ามมุม A เป็นสี่นะคะ ฉากคือห้าค่ะ ชิดมุมเป็นสามนะคะ ตามพีทาโกรัส อืม ทีนี้แกน x เนี่ย ถ้าสามตกอยู่ในทางด้านซ้ายของแกน x เครื่องหมายสามต้องเป็นลบนะคะ ถัดไปไปวาดรูปของมุม B ใน quadrant ที่สามนะคะ ก็ตั้งฉากกับแกน x เช่นเดียวกันค่ะ โจทย์กำหนดให้ว่า cos ของมุม B เท่ากับ สิบสองส่วนห้านะคะ อัตราส่วนของ cos ให้ไปนึกถึง tan ค่ะ tan คือข้ามส่วนชิดใช่ไหมคะ cos คืออัตราส่วนกลับนะคะ ก็จะเป็นชิดส่วนข้ามค่ะ ชิดคือชิดมุมเป็น สิบสอง นะคะ ข้ามเป็น ห้า ค่ะ เนื่องจากว่า สิบสอง อยู่ทางด้านซ้ายมือของแกน x เป็นลบนะคะ ห้า ขนานแกน y ลงล่างก็เป็นลบค่ะ พีทาโกรัส อัตราส่วนของพีทาโกรัส ห้า ต่อ สิบสอง ต่อ สิบสาม สิบสาม นี้เป็นด้านตรงข้ามฉากต้องได้บวกเสมอนะคะ จากสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ คือถามถึงไซน์ของมุม A บวก B ค่ะ ไซน์ A บวก B ตามสูตรคือ ไซน์ A cos B บวก cos A sin B ค่าของ sin A ก็ดูจากที่โจทย์กำหนดให้เลยก็ได้นะคะ ถ้าไม่ดูจากรูปค่ะ sin A ก็คือ สี่ส่วนห้า ค่ะ ถ้าเป็น cos ของมุม B ก็มาดูที่มุม B เลยค่ะ มุม B ใน quadrant ที่สามนะคะ cos B คืออัตราส่วนด้านชิดส่วนฉากนะคะ ชิดคือลบสิบสองค่ะ ส่วนฉากคือ สิบสาม นะคะ ถัดไปค่ะ cos ของมุม A ก็ไปดูใน quadrant ที่สองนะคะ cos ก็คือชิดส่วนฉาก แต่ชิดคือลบสามนะคะ ฉากคือห้าค่ะ sin ของมุม B ไปดูที่มุม B เลยนะคะ sin คือข้าม คือลบห้านะคะ ส่วนฉากคือ สิบสาม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า สี่คูณลบสิบสอง ตัวนี้ได้ลบสี่สิบแปดนะคะ ห้าคูณสิบสาม ก็จะเป็นหกสิบห้าค่ะ ตัวนี้ลบคูณลบเป็นบวกค่ะ ก็จะได้บวกสิบห้าส่วนด้วยหกสิบห้านะคะ ส่วนเท่ากันเอาเศษไปรวมกันเราจะได้ลบสามสิบสามส่วนด้วยหกสิบห้าค่ะ ถัดไปไปดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ กำหนดให้ว่า A และ B เป็นมุมในควอดแรนต์ที่หนึ่งกับสองนะคะ นี่ค่ะ ตามลำดับก็แสดงว่า A เอ่ยก่อนก็ต้องเป็นมุมในควอดแรนต์ที่หนึ่งนะคะ B เอ่ยตามมาก็ต้องเป็นมุมในควอดแรนต์ที่สองนะคะ และโจทย์ยังให้อีกว่า tan A คือสี่ส่วนสามนะคะ ให้ว่า cos B คือลบสิบสองส่วนสิบสามค่ะ เราก็มาลองวาดภาพดูกันเลยนะคะ tan A ในควอดแรนต์ที่หนึ่ง tan A นะคะ อยู่ในควอดแรนต์ที่หนึ่ง อัตราส่วนด้านของ tan สี่ส่วนสาม ก็คืออัตราส่วนด้านข้ามส่วนชิดนะคะ จากข้ามส่วนชิด ให้เราลงที่รูปเลยค่ะ ข้ามคือค่ามุมคือสี่นะคะ ค่ามุม A ค่ะ ชิดคือสามค่ะ อัตราส่วนพีทาโกรัสคือสามต่อสี่ต่อห้านะคะ ถัดไปเราไปดูที่มุม B นะคะ ซึ่งตกอยู่ในควอดแรนต์ที่สองนะคะจากที่โจทย์กำหนดมาให้คือ cos ของมุม B คือลบสิบสองส่วนสิบสามนะคะ cos คืออัตราส่วนด้านชิดส่วนฉากค่ะ ชิดคือสิบสอง ฉากคือสิบสามนะคะ สิบสอง อยู่ทางซ้ายของแกน x ต้องเป็นลบนะคะ ฉากคือสิบสาม ต้องเป็นบวกเสมอค่ะ อัตราส่วนด้านพีทาโกรัสก็ห้าต่อสิบสองต่อสิบสาม ห้าขนานกับแกน y ขึ้นบนก็ต้องเป็นบวกนะคะ ถัดไปไปดูสิ่งที่โจทย์ถามเลยค่ะ โจทย์ถามถึงแทนวงเล็บ a บวก b ใช่ไหมคะ ตามสูตร ก็คือ tan a บวก b คือ tan a บวกด้วย tan b ส่วนด้วยหนึ่งลบ tan a คูณ tan b นะคะค่ะ tan a ก็ไปดูที่มุม A นะคะ คือข้ามส่วนชิดได้สี่ส่วนสามค่ะ บวกกับ tan b ไปดูที่มุม B ค่ะ tan B ก็คือข้ามส่วนชิดเช่นเดียวกันค่ะ เป็นห้าส่วนด้วยลบสิบสองนะคะ ข้างด้านล่างก็คือหนึ่งลบด้วย tan A ก็คือสี่ส่วนสาม คูณอยู่กับ tan B ก็คือห้าส่วนด้วยลบสิบสองนะคะ ด้านบนครนก็สามกับสิบสองครนคือสิบสองนะคะ สิบสองหาร อ่า สามหารสิบสองได้สี่ สี่คูณสี่เป็นสิบหกนะคะ บวกเจอลบเป็นลบค่ะ สิบสองหารสิบสองได้หนึ่งนะคะ หนึ่งคูณห้าได้ห้าค่ะ อืม ถัดไปนะคะ ที่ด้านล่าง สี่ ห้าเป็นยี่สิบใช่ไหมคะ ข้างล่างสามคูณลบสิบสองได้ลบสามหกก็กลายเป็นบวกสามสิบหกไปเลยนะคะ สิบหกลบห้าเหลือสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบสอง ข้างล่างก็สามสิบหกคูณหนึ่งได้สามสิบหกบวกยี่สิบเป็น ห้าสิบหกส่วนด้วยสามสิบหกนะคะ หรือได้ว่าสิบเอ็ดส่วนสิบสองเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ ได้สามสิบหกส่วนด้วยห้าสิบหกค่ะ ตัวนี้ตัดกันก็จะได้สามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ สิบเอ็ดคูณสามเป็นสามสิบสามนะคะ ส่วนด้วยห้าสิบหกค่ะ กำหนดให้ว่า cos a บวก b มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง และให้ cos ของ a ลบ b มีค่าเป็นเศษสามส่วนสี่นะคะ ให้หาค่า cos a คูณ cos b จากกำหนดให้ตัวแรกนะคะ cos ของ a บวก b มีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เรากระจายได้ตามสูตรว่า cos a บวก b คือ cos a cos b ลบนะคะ sin a sin b ค่ะ มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง ตั้งชื่อสมการหนึ่งไปเลยนะคะ ให้สังเกตนะคะว่าถ้า cos ของมุมบวกนะคะ ตรงนี้จะเป็นผลต่างค่ะ ถัดไปค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ cos a ลบ b มีค่าเป็นเศษสามส่วนสี่นะคะ ก็กระจายออกมาได้ว่า cos a cos b เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าตรงนี้ลบจะได้เครื่องหมายตรงนี้เป็นบวกนะคะ บวกด้วย sin a sin b มีค่าเป็นเศษสามส่วนสี่ ตั้งชื่อสมการสองไปเลยนะคะ ในการแก้สมการนะคะ ถ้าตัวนี้ เป็นลบ ตัวนี้เป็นบวก ตัวเดียวกันเลยค่ะ sin a sin b ถ้าเป็นลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่ง ให้เราจับไปบวกกันนะคะ จับสองสมการไปบวกกันค่ะ เราก็จะได้ว่า cos a cos b บวก cos a cos b จะได้เป็นสองเท่านะคะ ของ cos a cos b ส่วนตัวนี้ก็จะหมดกันไปค่ะ บวกกันก็หมดไปนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งขวาบวกฝั่งขวาด้วยก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ บวกกับเศษสามส่วนสี่ค่ะ เราก็จะได้เท่าไหร่คะ ได้ห้าส่วนสี่เนาะ เพราะฉะนั้น cos a cos b มีค่าเท่าไหร่ เราก็ย้ายสองตัวคูณไปเป็นตัวหาร ไปหารซ้ำที่ตัวล่างค่ะ ข้อนี้จะตอบห้าส่วนแปดนะคะ ต่อไปดูที่ตัวอย่างที่สี่เลยค่ะ กำหนดให้ว่า จงหาค่าของ cos สิบ องศาบวก cos เอ่อ บวก ไซน์ สี่สิบ องศา หารด้วย ไซน์ เจ็ดสิบ นะคะ ลักษณะแบบนี้ ให้เราแตกตัวนี้ค่ะ สี่สิบ นะคะ เป็น สามสิบ บวก สิบ ค่ะ เพราะ สามสิบ เรายังรู้ค่าใช่ไหมคะ ไซน์ สามสิบ และ สิบ จะไปสอดคล้องกับตัวนี้ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ไซน์ เจ็ดสิบ ให้เราจัดเป็น หกสิบ บวก สิบ องศาค่ะ เพราะ หกสิบ นี่เรารู้ค่านะคะ สิบ ก็จะไปสอดคล้องกับตัวนี้ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ cos สิบ องศา บวกกับ ไซน์ สี่สิบ ค่ะ หารด้วย ไซน์ เจ็ดสิบ นะคะ ตัวแรก cos สิบ เก็บไว้เลยค่ะ สำหรับ ไซน์ สี่สิบ องศา เราจะจัดเป็น สามสิบ องศาบวก สิบ นะคะ สิบ นี้จะสอดคล้องกันกับตัวนี้ค่ะ ส่วน สามสิบ เราหาค่าได้ใช่ไหมคะ ไซน์ สามสิบ ค่ะ ไซน์ เจ็ดสิบ ก็จะจัดเป็น ไซน์ หกสิบ ซึ่งเรารู้ค่าใช่ไหมคะ บวกกับ สิบ ค่ะ จะได้สอดคล้องกับตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดไปนะคะ สูตรค่ะ ไซน์ A บวก B เราจะได้เป็น ไซน์ สามสิบ cos สิบ นะคะ บวกด้วย cos สามสิบ ไซน์ สิบ ค่ะ ด้านล่างก็สูตรเดียวกันเลยนะคะ ไซน์ หกสิบ บวก สิบ ก็จะได้เป็น ไซน์ หกสิบ cos สิบ บวกด้วย cos หกสิบ ไซน์ สิบ ค่ะ ถัดไปนะคะ ไซน์ สามสิบ องศาของเรามีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ คูณอยู่กับ cos สิบ ค่ะ ส่วน cos สามสิบ องศาจะมีค่าเป็นรูทสามส่วนสองค่ะ คูณอยู่กับไซน์ สิบ นะคะ ด้านล่างค่ะ ไซน์ หกสิบ คือรูทสามส่วนสอง cos สิบ ค่ะ บวกกับ cos หกสิบ มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง คูณอยู่กับไซน์ สิบ นะคะ ต่อไปให้นักเรียนดูที่ตัวนี้นะคะ หนึ่ง cos สิบ บวกกับหนึ่งส่วนสอง cos สิบ จะมีค่าเป็นเศษสามส่วนสอง cos สิบ นะคะ ตัวล่างเราจะเขียนเหมือนเดิมนะคะ สังเกตไหมคะว่า ใกล้จะได้คำตอบแล้วนะคะเนี่ย นักเรียนดูรูทสามนะคะ อ่ะ ดูสามกันแล้วกัน สามเนี่ย ความหมายก็คือรูทสามคูณกับรูทสามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากตัวนี้ สามตัวนี้ความหมายก็คือรูทสามคูณรูทสามสองตัวนะคะ เราจะดึงตัวร่วมค่ะ ให้นักเรียนดึงรูทสามออกมานะคะ เพราะฉะนั้นข้างในนี้ รูทสาม เอ่อ สามตัวแรกจะเหลือแค่รูทสามส่วนสองนะคะ คอสสิบค่ะ ตัวนี้พอดึงรูทสามออกไปด้วย เราก็จะเหลือหนึ่งส่วนสองไซน์สิบนะคะ เห็นหรือยังคะคำตอบ ก็จะไปเหมือนกับตัวร่างนี้แล้วค่ะ ได้รูทสามส่วนสองคอสสิบเหมือนเดิมใช่ไหมคะ บวกอยู่กับเศษหนึ่งส่วนสองไซน์สิบค่ะ เหมือนกันนะคะ เราตัดทั้งวงเล็บเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ รูทสามค่ะ พอได้ไหมคะ ไม่ค่อยยากเนาะ